มาดูก่อนบ่ายคลายเครียดมุกปีแน่นเอียดเชิญยิ้มเชิญหาจะอยู่จนเป็นตำนานสร้างความสำราญสุขสันต์หรรษารุ่นใหม่รุ่นใหญ่ยังเก่ามุกไม่มีเก่าเขย่าลีลาเน้นเล่นให้ทุกตับเชิญชมเลยครับหาแน่แม่จ๋า ก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดจะเหงาจะเศร้าจะเครียดคลายความซีเรียสได้ทุกเวลาก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายจะคลายความเครียดให้หายซีเรียส เพื่อคุณได้หา
คิดถึงมาก พี่มากนี่กลับมาเหนื่อยๆให้ฉันสองคนดูแลนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
จ้าคิดถึงพี่มากมากมากเลยอ่ะ
เดี๋ยว เธอสองคนเป็นใครเนี่ย
อ้าวดูสิเห็นกันอยู่หลัดๆมาถามฉันสองตัวเป็นใคร
ฮะ พี่มากอ่ะ สองคน
สองคนคนคุณไปลบมาเนี่ยความจำไม่ดีใช่ไหมนี่เป็นโรคอัลปาก้าเหรอ
อัลไซเมอร์
เป็นอัลไซเมอร์เหรอแนะนำใหม่ก็ได้ฉันชื่อสายย่อเป็นสาวสวยประจำหมู่บ้านส่วนคนนู้นสายหยุดเป็นแม่ฉันเอง
ใช่จ้ะลูก จะบ้าเหรอเราเป็นพี่น้องกันที่ฉันสายหยุดจ้ะพี่มาก
พี่มากจ๋าเมื่อยไหมจ๊ะเดี๋ยวฉันนวดให้
นวดคน
ใช่จ้ะนวดคนฉันเคยไปฝึกนวดมานะ นวดคนเหรอ นวดทักเร็วอะ มันต้องล็อกสองอะพี่มาก
เนี่ยแล้วเขาทักแล้วเราก็เล่นเลยสิ
มันเล่นยังไงมันไปไม่ได้อะสิเอาใหม่พี่จ๋าเมื่อยไหมจ๊ะเดี๋ยวฉันนวดให้ฉันนี่ไปฝึกนวดมานะ
นวดที่ไหนอะ
ชอบค่ะพี่มากฉันชอบ
เอางี้พอฉันไปฝึกนวดมานี่แหละแต่ว่าไปนวดต่างจังหวัดมาไม่ถนัดก็เลยเข้าเมืองมาฝึกนวดต่อที่โพไซดอน
วัดโพ
อันนี้ได้ดีไหมจ๊ะ
ดีจ้ะงั้นไปลงอ่างกันเถอะ
ไป
พี่มาของฉัน
พี่มาของฉัน
ของฉัน
นี่เขารักฉัน
เขารักฉันเหมือนกันแหละพี่มาก พี่มาก
พี่มากอย่าไปอย่างฉัน
มากเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มากไม่รักพวกฉันนะทำไมในใจพี่มากมีใครหรอ
ฉันไม่เป็นของใครทั้งนั้นแหละฉันมีแม่นาคคนเดียว
เฮ้ย
พี่มากอะพี่มากเปลี่ยนไปเยอะมากเลยเมื่อก่อนก็บอกว่ารักฉันรักฉันคนเดียว
ใช่แล้วนี่เดี๋ยวนะพี่มากพูดถึงนางนาคอะฉันถามตรงๆพี่ไม่รู้หรอกว่านางนาคอะ นางนาคมัน นางนาคอะ
โอ้ยอะไรของพวกเธอสองคนเนี่ย
ถ้าพี่รำคาญฉันสองคนนะเต้นให้ดูก่อนแล้วฉันจะไป
ใช่
พี่เต้นไม่เป็น
อย่าเลยเห็นในคลิป TikTok อยู่โอ้โหเอวแพรวๆมาก
ใช่
นั่นมันเต้าหยองไม่ใช่พี่
อุ้ยพี่ก็เต้นได้เหมือนเต้าหยองอ่ะเต้นทีนึงแบบโอ้โหพวงมาลัยเต็มไปหมดเลยอ่ะ
นะถ้าพี่ไม่เต้นฉันสองคนจะแก้ผ้าให้ดูอ้าว เต้นเปล่า
ใช่
ไม่เต้น
อ่ะ
อ้าว
อ้าวไอเด็กนี่รู้มาก จะมาอยากดูถุงกาแฟกันเหรอฮะ นี่แม่ลูกอ่อนทั้งคู่เลยเต้นเถอะ
เร็วๆถ้าไม่เต้นนะฉันจะเปิดแผลผ่าตัดให้ดูเลยนะ
ก็ได้ก็ได้เต้นก็ได้
เยอะๆ เนี่ยเลยที่เห็นในคลิปเลย ใช่ ไป
พี่มาของฉันนะ
อุ้ยตายใครมา หมาหอนด้วย
ไปออกไปออกไป
ผีนางนาค ผีนางนาค
โอ้ย ผีที่ไหนที่ฆ่าเองเองบ้าอะไรกันเนี่ยฮะ
อ้าว
นี่บ้าอะไรล่ะแล้วคุมผ้ามาทำไมนะเนี่ย
อ๋อหนาว
เออก็ถูกแล้วนี่หว่า
ถูก
หนาวก็เลยห่มมา
โอ้ย
ฉันขอโทษเมื่อกี้ฉันเล่นยังจะนั่งอีกเหรอจ๊ะ
นี่เองอาจจะบ้าบออะไรกันนักหนาฮะ
เอาอันนี้ก็ได้
โอ้โห เปลี่ยนไหมนั่งนี่ไหม
ไม่เอานั่งชอบนั่งแบบนี้
เอาปล่อยเขาปล่อยเขานั่นพวกเรามานั่งนี่เอานี่เอามาให้พวกเรานั่ง เออนี่ แล้วเข้ามาคุมผ้าแล้วตกใจเลยฉันก็นึกว่านางนาคมานะสิ
ใช่
นี่เองเนี่ยจะมาอะไรกันมากมายนะถ้าเรื่องมากแล้วก็เดี๋ยวข้ามายกลูกชายข้าให้เองนะ
แม่ ผมมีเมียอยู่แล้วแม่จะยกให้คนอื่นได้เหรอ
เอ้าทำไมจะไม่ได้วะ ก็เมียเองน่ะ มันตายไปแล้ว นางนาคมันตายแล้ว
จริงๆ
ไม่จริงยังไงฉันก็ไม่เชื่อ
มาก ถ้าเองไม่เชื่อแม่นะเอาอย่างนี้แม่จะเอาคนมายืนยันว่าเมียเองตายแล้ว
เออ
ใครแม่
ยืนยันไปเลย
นิมนต์ค่ะ เป็นพระจะกลัวอะไรล่ะหลวงพ่อ
พระกลัวผีเก่งนะ
ป้า
หลวงตาทีนี้ก็บอกมันไปเลยว่า นางนาคเมียมันเนี่ยเป็นยังไงคะ
โยมฟังนะ พุทธัง เอาสตังใส่ตู้ ธัมมังเอาสตังใส่ตู้ สังฆังเอาสตังใส่ตู้
พอพระมาอยู่ทุบตู้เอาสตังค์ใช่ไหม
ไม่ได้ยินหรอกเขาบอกว่าพอพระไม่อยู่ทุกตัวสตังค์ใช่ไหมคะ ไม่ตั้งใจฟัง ไปไหนให้บอกยืนยันว่านางนาคตายมาเล่นมุกอีกแล้วหลวงพ่อ
กรรมุนาวัตติโลโก UFO ย่อมเป็นไปตามกรรม
โออะไรอ่ะ
โอ้
นี่อย่าไปนั่งจ้องพระเขาทำไมล่ะเขาก็เล่นอะไรไม่ได้
อย่าจับผิดพระสิ
นี่เป็นตลกจับผิดหรือไงเนี่ย
ให้แบบพูดอะไรก็ไม่รู้ให้มาบอกเรื่องเมียมันนี่มาพูดอะไรของหลวงตานักหนาเนี่ยฮะ นี่จะให้พังให้ได้อะนะ
ถ้าอย่างนั้นไปก่อนโยมนะ
เอ้า
เจริญพรโยม
ไปไหนอะหลวงพ่อ
ไปแล้ว
เอ้าก็หลวงพ่อมาพูด
ดูหลวงตาสิให้มาบอกเรื่องเมียมันก็มาพูดอะไรก็ไม่รู้ โอ้แล้วจะทำไงเลยเนี่ย
มีใครยืนยันได้อีกไหมล่ะ
มากไอ้มากเมียเองมันตายจริงๆนะ
งั้นแม่บอกสิครับว่านาคมันตายยังไง
นาคตายยังไงเหรอได้สิแม่จะบอกเดี๋ยวนี้ นางนาคอะนะ
ไอ้มาก อยู่ดีๆเอง
เฮ้ย
ช่วงร้านมหาสนุก
โอ้ ย่างไก่ดีกว่าครับ ตั้งอุณหภูมิ180ขอ20 นาทีนะครับ โอเค สุกแล้ว โอ้หอมมาก นี่เลยครับ โอเค
โอ้ยทำอะไรอะหอมหอม
สวัสดีครับเครื่องครัวสมายยินดีต้อนรับครับแม่บ้านยุคใหม่มั่นใจใช้ผลิตภัณฑ์สมายครับ
หอมมากเลยอะ
ครับผม
ทำอะไรคะเนี่ย
ผมกำลังย่างไก่ด้วยหม้อทอดไร้น้ำมันสมายอยู่นะครับ
หม้อทอดไร้น้ำมันแสดงว่าทอดโดยที่ไม่ต้องใช้น้ำมันเลยเหรอ
ถูกต้องแล้วครับ
ว้าวสุดยอดไปเลยอะคือพอดีช่วงนี้พี่กำลังไดเอทอะ <laughs> เหมาะกับพี่มากๆเลยอะ
ใช่ครับ
มันแล้วหม้อนี้มันดียังไงบ้างอะ
โอ้สามารถทำได้ถึง 3 in 1 เลยนะครับไม่ว่าคุณพี่จะทอด จะย่างหรือจะอบก็สามารถทำได้ครับผมและที่สำคัญนะครับยังสามารถทำอาหารได้อย่างง่ายอย่างรวดเร็วด้วยครับ
โอ้นี่คือแบบตรงคุณสมบัติตามที่ฉันต้องการมากเลยอย่างนั้นเนี่ยฉันจะจัดแล้วล่ะ
ได้เลยครับคุณพี่เครื่องครัวสมายเติมความสุขให้ทุกครอบครัวอยู่แล้วครับ
จัดเลยพี่เอาเลย
หนึ่งเครื่องนะครับ
ใช่มันแบบไดเอทอะ
โอ้ย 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 นี่ไม่คิดจะทักผมบ้างเลยครับคุณ
โอ้ยใครจะทักอะทักไปเดี๋ยวหาเรื่องเดี๋ยวก็เตะเดี๋ยวก็ต่อยเดี๋ยวก็เผาบ้าน
ข่าวที่เผาบ้านสร้างคอนเทนต์
อ๋อเหรอเอาแล้วเป็นอะไรอะดูแบบหงุดหงิดไปหมดเลยเนี่ย
หุดหิด
หุดหิดอะ
หงุดหงิดไปหมดหนหวย
อะไร
หมอหอ ไปหาหมอมาไปปรึกษาหมอมานี่ทำให้หงุดหงิดไปหมดเลยเนี่ย
เอาไปหาหมอเป็นไรอะพี่
ก็ไปถามเขาเนี่ยหมอมียาอะไรที่มันเป็นยาวิเศษเป็นยาอายุวัฒนะกินแล้วมีอายุเกิน100 ปีบ้าง
แล้วหมอว่าไง
หมอไม่ได้ว่าอะไรหมอถามฉันกลับมาว่าฉันกินเหล้าหรือเปล่าฉันก็บอกว่าไม่ได้กินสูบบุหรี่หรือเปล่าไม่ได้สูบเที่ยวกลางคืนหรือเปล่าไม่ได้เที่ยวเล่นการพนันหรือเปล่าไม่เล่น
เอ้าแล้วสรุปเขาว่ายังไงอะ
เขาไม่ได้ว่าอะไรเลยเขาบอกว่าใช้ชีวิตแบบไม่มีสีสันแบบเนี้ยจะมีชีวิตอยู่ทำไมให้เกิน100 ปี
โอ้นี่พี่เป็นคนดีขนาดนี้เขายังว่าแบบนี้เลยเหรอ นี่ที่ไปหามาหมออะไรเนี่ย
หมอนวด
นิสัยสันดานเดิมเลยยังไม่เปลี่ยนเลย
อะไรแล้วหมอนวดแผนโบราณ จะให้จับเส้นไงดึงกระใสกระสวย เขาไม่ยอมเขาไม่ยอมจันทำอะไรของเนี่ย
ข้าก็จะมาบอกข่าวกับไอ้มากมัน ไอ้มาก ที่เมียเองตาย เพราะว่าโดนฆ่า โดนฆาตกรมันฆ่าและฆาตกรคนนั้นก็คือ ลุงคนนี้
ลุง แม่มัน
คนที่ฆ่าเมียเองก็คือแม่ของเองนั่นเอง
นี่ หุบปากเลยนั่นจันอย่ามาปากพ่อยๆใครไปฆ่ามันฮะมันตายของมันเองเว้ย
นี่แม่เองเป็นคนฆ่าจริง
พอเลยป้าจันป้าจันอย่ามาใส่ร้ายเมียผมไม่ได้ตายสักหน่อยอย่ามาใส่ร้ายแม่ผมเลย
เออดีมากลูกเองเป็นลูกแม่เองต้องเข้าข้างแม่
เมาหรือเปล่าพูดจาเพ้อเจ้อเมาหรือเปล่าเนี่ย
เมาแล้วก็กลับไป
เมาแต่มีสติอยู่
มีสติเหรอ
เมียเองโดนแม่เองฆ่าจริง
ๆโอ้ย เมาก็กลับไปป้าเมาก็กลับไป
ไปซะ
กลับก่อนก็ได้
อ้าว ไม่เถียงเหรอไม่ได้เมา
ไม่ได้เมา
เมาแล้วก็ไปได้แล้วไป
ไม่ไป
ทำไมดื้ออย่างนี้มันเนี่ย
แกคือฆาตกรไง
ออกไปที่ตัวอื่นก็ได้เข้ามา
ไม่เชื่อหรอกไม่มีใครเชื่อ
ไม่ไป
นี่มากไล่มันไปเลยลูก
พอเซาไปกลับบ้าน
ไปเลยไปเลย
อย่ามาบอกอยู่นี่ออกไป
ไม่เชื่อใช่ไหม
เฮ้ยมีแต่ปัญหาเนี่ยไอ้มากถ้าเองไม่เชื่อแม่แล้วก็ แม่มีพยานอีกคนหนึ่ง
ใครอะ
ใครแม่
ไอ้เรื่อง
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 เอา แม่ก็เห็นเครียดๆกันอยู่
นี่ตอนนี้เครียดหนักบอกมาเลยนะว่าเมียมันเป็นยังไง
นี่ไอ้มาก นางนาคมันตายแล้วนะเว้ย
เรื่องยังมาบอกอะไรสาระอยู่นี่นะ
แต่นาคมันตายแล้วจริงๆนะ
บัวเชีย
ไม่เชื่อเหรอเชื่อพวกเราเถอะนี่พวกเราช่วยกันบอกแล้วนะว่านางนาคตายแล้วอะ
เชื่อพวกเราเถอะ
แล้วพวกเราก็จะไม่กลับด้วย
แม่แกคือฆาตกร
เสาเสากลับบ้านไปทุกคนน่ะ
ไม่เอาไม่กลับพวกเราจะอยู่กับพี่ก่อน
เฮ้ย
ไปยังไงก็ไม่กลับอ่ะ
อยู่พูดกับพี่ก่อน
ฉันไม่กลับหรอก
แล้ว อีนาคแน่ๆเลย
เฮ้ยนาคมาเหรอ
ยัง
วัดเอ๋ยวัดโบมันร้องเพลงด้วยลองฟังสิ
ปลูกข้าวโพดป๊อปคอร์น
ไม่ต้องกลัวแล้ว
ผีตลก ผีนาค
ผีนาคเฮ้ยผีนาคแม่ แม่
อย่ามาหลอกมาหลอนฉันเลยฉันอยากจะช่วยแกแต่ฉันช่วยอะไรไม่ได้อย่ามาหลอกฉันเลยนะ
ทุกคนน่ะหยุดได้แล้วพอได้แล้ว กลับบ้านกันไป
ใช่ คือพวกแกยังหน้าด้านอยู่ที่นี่กันต่อ ฉันจะพาพี่มากไปเอง
เฮ้ย
ไม่นะไม่นะไม่พี่มาก
อีนาค
กลับกันเถอะนะจ๊ะ
พี่มาก
เฮ้ย มากไม่ได้แล้วลูกนะลูกจะไปอยู่กับอีนาคไม่ได้เพราะอีนาคมันเป็นผีแล้วลูก
นี่ใส่แว่นแล้วเหรอ ไปแล้ว
มันไปแล้วเหรอเนี่ย
แกคือฆาตกร
พูดปากมาเลยนะ นี่พวกเองอย่าวุ่นวายกันมาก
ทำยังไงล่ะแม่
ไม่ได้การแล้ว
เฮ้ยอะไรเนี่ยใส่ย่อ ไม่เอาแล้ว
คิดจะลองดีกับ ได้ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ จะได้เห็นดีกัน โอ้ย มาทำไมกันเนี่ย
ฆาตกร แกคือฆาตกร
โอ้ยไปได้แล้ว อย่างนี้มันต้องไปทำลาย หลักฐาน <laughs> ยังไม่ไปอีก โอ้ย ไป
ป้านี่โอ้ยเดินช้าๆทีหลังเวลาฉันเดินก็ต้องเดินติดๆเลยนี่หยุดเลยนะตรงนี้ตรงนี้ขุดเลย
นะ เอาตรงนี้ เออได้โอ้ย
ขุดตรงนี้ รีบขุดเลยนะเดี๋ยวคนมามองมาเห็นนะโอ้ยเป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โตเลยนะโอ้ยชีวิตฉันไม่เคยมาทำอะไรเรื่องแบบนี้เลยอ่ะนี่รีบๆขุดสิป้า มีแรงมีแค่นี้เหรอ
เออก็กู
จบได้แล้วขุดเลย
ก็ทำอยู่นี่ไง
โอ้ยทำอะไรชักช้าแบบนี้ทำอะไรกินฮะมีผัวก็ผัวก็เลิกตายไปหมดแหละคนแบบนี้ไม่มีใครเอาหรอก
โอ้ย นี่ถามจริงอะนางสายหยุด
อะไรอ่ะ
ฮะ ข้าน่ะแก่ขนาดนี้ไอ้หน้าที่ขุดดินฝังไหนั่นมันน่าจะเป็นหน้าที่เองทำไมต้องเป็นข้าวะ
เดี๋ยว หน้าที่ฉัน
เออ
แต่ป้าเป็นคนอยากขุดเองนะ
ไม่ได้อยากขุด
นะตอนไหน
เองแหละขุดสินะข้าจะได้ช่วยฝังช่วยกันกลบมันจะได้เสร็จเข้า
นี่
มา
ฉันถามจริงเหรอฉันถามก่อนทำไมเราต้องมาขวางไหเหล้านี้ด้วย
ทำไม เอาเรื่องความจำสั้นยังไงฮะอีสายหยุด ก็ข้าเนี่ยมันก็ให้เองอะเอาไหเหล้าเนี่ยไปวางไว้หน้าบ้านยายจัน ที่เป็นหมอตำแยเมื่อยายจันเมาก็ไปทำคลอดให้นางนาคไม่ได้ นางนาคมันก็เลยต้องตายทั้งกลม
ตายทั้งกลมตายยังไงตายทั้งกลม
เอ้าก็ตายตั้งแต่อธิบดียัดพันโลงไง นี่เดี๋ยวต้องมาเล่นมุกอย่างนี้เหรอฮะ
ป้าวางแผนทุกอย่างบงการทุกอย่างใช่ไหม
ใช่
ป้ามันชั่วป้ามันเลวนี่ สมองนี่คิดอะไรได้ทำไมต้องคิดฆ่าคนแบบเนี้ย คนแบบเนี้ยไปสั่งสอน
นี่เป็นแม่กลับชาติมาเกิดใช่ไหมเนี่ย อะไรของตั้งหนาเนี่ย พุทธ
เนี่ยมันขุดยากอะป้า
ลึกยังดูดิ ได้ยังเนี่ย
หยุดเลย
อ่ะเฮ้ย
ในที่สุด ข้าก็รู้ความจริงสักทีว่าแกเนี่ยคือจิตรกร แกคือกรรมกร แกคือฆาตกร ให้อะไรถูกแล้ว
นี่ฉันไม่เกี่ยวอะไรเลยนะอันเนี้ย ฉันไม่เกี่ยวอะไรเลยฉันไม่ได้ทำอะไรฉันไม่ได้ทำร่วงอีป้านี่มันใช้ฉันอะ
โอ
หลักฐานอยู่ในมือนี่ก็คือคนผิดคนร้ายนั่นเอง
้ เดี๋ยวก่อน เองเดี๋ยวค่อยเคลียร์ที่หลัง
ทำไม
นี่มันปากดีมาเนี่ยพูดแจ๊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 ดนะพอมีเรื่องขึ้นมาก็โยกความผิดให้คนเดียวฮะอย่างนั้นไหนมานี่ดิ
ทำไม
อ่ะมานี่ เอาหัวมาให้ตีให้ดี
จ้ะ
นี่
เฮ้ย เฮ้ย
เรื่องมากนัก
หนังเหมือน นี่แกทำผิดแล้วผิดเล่านี่หลักฐานคาตาแบบนี้
ทำไม
ฉันจะไปป่าวประกาศโพธนาให้ทุกคนรู้ แก เหมือนเป็นฆาตกร
เหมือนเป็นฆาตกร เหมือนเป็นฆาตกรตรงไหนเหมือนผู้หญิง แต่งนะผู้หญิงเหมือนผู้หญิง
ก็แกนั่นแหละเหมือนเป็นฆาตกร
โอ้ย มันก็แค่เหมือนจะไม่ใช่ฆาตกรก็แค่เหมือน
นี่อีเหมือนก็คือฆาตกร
เออมันก็พูดอย่างนี้ก็จบแล้วจะไปฟ้องใครทั่วเลยปากดีนักงั้นมานี่
อะไรอีก
มานี่ มาใกล้ๆ
ไม่อะไร
เอาหัวมา
ฉันไม่ยุ่งกับแกหรอก
จะตีตาย แค่นี้ก็เรียบร้อยไอ้จันตายแล้วทีนี้เราก็ฝังไห พอฝังไหเสร็จ <laughs> หลักฐานก็ไม่มีเรียบร้อย
เดี๋ยวนาค
ฮะ
มานั่งอะไรตรงนี้เนี่ย
อ้าว
อ้าว นี่ไม่ตายอีกเหรอเนี่ย
โอ๊ยตายแล้ว
ไม่ตาย
เดี๋ยว
ก็ไม่รู้ว่าอีนาคมันจะมาโผล่ตรงนี้ไม่งั้นตายหงายอย่างนี้แล้ว
แย่ ซ้ำ
พอตายก็เริ่มจะอีกแล้วไง ตายไป
เอ้ย
อ้าวนี่ยายเหมือน
อ้าว
แกยังไม่เลิกก่อกรรมทำเวรอีกเหรอฮะ ฆ่าไปกี่ศพแล้วเนี่ยฮะ
นี่อีนาค
ทำไม
เอ็งอย่ามายุ่งเรื่องของข้า ผีก็อยู่ส่วนผีคนก็อยู่ส่วนคนและที่สำคัญนะเอ็งอะเอาลูกข้าคืนมา
ไม่มีทางยังไงพี่มากก็ต้องอยู่กับฉันตลอดไป
เป็นผีที่ปากดีมากอีนี่จับดีไหมเนี่ย
ผีก็ไม่เว้น
มาลองดีกับคนอย่างอีนาค ได้ คิดลองดีก็จะเข้าไปในเมืองหลวง จะไปเอาหมอผีมาจับ ใส่ลงไปในหม้อไม่ให้ได้พูดได้เกิดเจอดีแน่
มา
อีก3 วันเจอกัน ไปละ
อ้าว
ใคร
เดี๋ยวหยุดมึงไปไหนเนี่ย
ใครพูดต่อ
ฉันจะ
แล้วก็นิ่งเลยก็งงของเปล่าวะ ใส่พระอะไรวะผีไม่กลัวเลย ขายทิ้งแล้วเอาเก็บกรอบไว้
ร้องไปเล่นงานเจ้าภาพก็ให้มา
เหรอ
แล้วเนี่ยเดี๋ยวจะไปคืนมันแล้วผีมันยังไม่กลัวเลยอะ
ตายเลยแก เขาให้หนูร้อง
ไม่ร้องได้ไงเข้าหู